ไม่เก่งภาษาต่างประเทศแต่อยากจะแชทกับชาวต่างชาติรู้เรื่องอย่างเฟี้ยวๆแบบพี่เรียนมาเนี่ยทำยังไงได้บ้างเดี๋ยววันนี้ครับพี่หนนจัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่อยากจะแชทกับชาวต่างชาตินะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนหรือภาษาอะไรต่างๆที่มีอยู่บน Google นะครับเราสามารถจะสื่อสารรู้เรื่องมาเลยนะฮะซึ่งเราอาจจะใช้ส่งการบ้านพูดคุยกับครูนะครับผมหรือมีเพื่อนนะครับแม้แต่เราสั่งของออนไลน์นะครับแล้วก็อยากจะติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ app นี้ได้เลยครับนั่นก็คือแอป Gboard นั่นเองครับซึ่งแอปนี้นะครับผมเป็นแอปของ Google นั่นเองครับซึ่งสามารถที่จะดาวน์โหลดใช้ได้นะครับทั้ง iOS และ Android เลยครับทุกคนซึ่งวิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ง่ายมากนะครับผมแล้วก็การ setting ก็ง่ายด้วยครับเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับทุกคนก็ให้เรานะครับกดทำการกดเข้าไปในแอป Gboard เลยครับนี่นะครับกดไปเลยครับปึ๊บ เมื่อเรากดไปในแอป Gboard ครับทุกคนก็ให้เราเนี่ยทำการกดเริ่มต้นใช้งานเลยครับ เมื่อเรากดเริ่มต้นใช้งานเสร็จใช่ไหมครับทุกคนเราก็ต้องเข้าไปตั้งค่านะครับอนุญาตให้แอป Gboard เนี่ยสามารถจะเข้าถึงมือถือของเราก่อนด้วยนะครับก็เริ่มต้นใช้งานเลยครับทุกคน แล้วก็กดเข้ามาที่แป้นพิมพ์ครับแล้วก็หลังจากนั้นครับก็อนุญาตนะครับแอป Gboard ไปนะครับแล้วก็อนุญาตเต็มรูปแบบเลยนะครับของผมเนาะ ปึ๊บแล้วเราก็กดเข้ากลับมาในแอป Gboard อีกครั้งหนึ่งครับนี่เขาก็จะแนะนำนะครับผมวิธีการเปลี่ยนนะครับผมใช้แอป Gboard ใช้แป้นพิมพ์ของ Google เนี่ยทำยังไงนะครับก็กดค้างที่ไอคอนรูปโลกนั่นเองนะครับแล้วก็เลือกเป็นแอป Gboard นะครับโอเคเดี๋ยวผมมายกตัวอย่างการใช้งานให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับยกตัวอย่างผมจะส่งข้อความเข้า Messenger นี้ก็ได้นะครับทุกคนซึ่งวิธีการเปลี่ยนนะครับจากแป้นพิมพ์ของ iOS ของเครื่องเนี่ยไปใช้เป็น Gboard เนี่ยทำยังไงเหมือนที่เขาบอกเลยครับกดค้างที่รูปโลกครับแล้วก็มาเลือกเป็นแป้นพิมพ์ Gboard ครับปึ๊บ แค่นี้เองนะครับทุกคนเราก็สามารถสามารถใช้เป็น แป้นพิมพ์ของ Google ได้แล้วนะครับเราก็กดรับทราบไปครับแล้วก็วิธีการที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนนะครับผมจากภาษาไทยเป็นภาษาต่างๆเนี่ยก็ให้เราครับกดมาที่ตรงนี้เลยครับที่เป็นรูป G แล้วก็เป็นการแปลภาษาเนี่ยครับก็รับทราบครับทุกคน แล้วเรานะครับสามารถเลือกภาษาของเราได้นะครับไม่เพื่อนๆจะถนัดภาษาอะไรนะแต่ผมถนัดภาษาไทยผมก็กดภาษาไทยเลยครับทุกคนนี่แล้วก็ภาษาปลายทางนะครับที่เราอยากจะแปลเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับเป็นภาษาอะไรนะครับโอ้โหเยอะแยะมากครับทุกคนภาษาที่มีให้เราเลือกเนาะผมยกตัวอย่างเป็นภาษา อะไรเนี่ยภาษาฮูดูก็ได้นะครับทุกคนนี่แล้วผมก็จะพิมพ์เลยครับทุกคนปึ๊บพิมพ์ว่าสวัสดี ครับปึ๊บนี่ครับทุกคนก็กดแปลเลยครับปึ๊บเห็นยังครับทุกคนเขาก็จะทำการกดแปลอย่างนี้ครับเราอัตโนมัติเลยนะครับแล้วเราก็สามารถกดส่งไปได้เลยครับนี่ง่ายๆเลยใช่ไหมครับทุกคนหลังจากนี้นะครับผมเวลาเราจะส่งข้อความอะไรหาใครนะครับผมก็จะสามารถที่จะแปลแล้วก็ส่งแปลแล้วก็ส่งแปลแล้วก็ส่งโดยที่เราไม่ต้องไปแปล สองสาม รอบไม่ต้องเข้า Google ไปแปลอีกรอบนึงแล้วก็ Copy มาส่งอีกรอบนึงนะครับมันยุ่งยากครับอย่างนี้เราพิมพ์แล้วก็ส่งพิมพ์แล้วก็ส่งได้เลยครับทุกคน ส่วนในส่วนของมือถือที่เป็น Android นะครับผมก็คล้ายๆกันนะครับผมก็สามารถจะอนุญาตให้ใช้เป็น Gboard เลยก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งข้อความแบบแปลอัตโนมัติแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับให้กับครูให้กับใครก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆอยากจะส่งนะครับ ก็สามารถจะทำได้ง่ายๆเลยครับ สุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำเลยครับตรงมาที่เจไนทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line แอท เจ ไน โฟน Facebook เจ ไน โฟน ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ครับผมนนท์นันทวัฒน์เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J นาย เรารับประกันห้าปีเครื่องสำรองให้
อุ้ยมีรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย